สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการของร้อนหุ้นอินไซด์กับหุ้นเด็ดหุ้นร้อนที่เราจะนำมาเสิร์ฟคุณผู้ชมหลังปิดตลาดภาคเช้าวันนี้เดี๋ยวนี้เราพบกันในวันศุกร์ที่ สิบ กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กับดิฉันสิริวัฒนากรามพันธ์มารับหน้าที่ผู้ดำเนินรายการค่ะซึ่งภาพรวมตลาดหุ้นไทยในภาคเช้าวันนี้แกว่งตัวในกรอบแคบ ขณะที่ตลาดหุ้นต่างประเทศแกว่งตัวในแดนลบ หลังนักลงทุนกังวลว่าธนาคารกลางสหรัฐหรือเฟดจะปรับลดวงเงินในโครงการซื้อพันธบัตรตามมาตรการผ่อนคลายเชิงปริมาณ คิว อี เร็วกว่าที่คาดไว้ หลังสหรัฐรายงานตัวเลขผู้ยื่นขอสวัสดิการว่างงานลดลงแต่ระดับสูงสุดในรอบเกือบ สิบแปด เดือนส่วนผลการประชุมธนาคารกลางยุโรปหรือ อี ซี บี วันนี้เป็นไปตามที่ตลาดประเมินค่ะ โดย อี ซี บี ยังคงอัตราดอกเบี้ยนโยบายไว้ที่ระดับ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ และในการประชุมครั้งนี้ อี ซี บี ยังมีมุมมองต่อเศรษฐกิจยุโรปดีขึ้น ด้านปัจจัยในประเทศคณะลงทุนรอติดตามการประชุมสบคชุดใหญ่ในวันนี้ รวมทั้งติดตามปัจจัยการเมืองที่เข้มข้นขึ้น เช้าวันนี้ดัชนีตลาดหุ้นไทยปิดระดับ หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบแปดจุดแปดสี่ จุด ลดลง ศูนย์จุดสองแปด จุด หรือ ศูนย์จุดศูนย์สองเปอร์เซ็นต์ มูลค่าการซื้อขาย ห้าหมื่นเจ็ดร้อยสี่สิบสามจุดหกเก้า ล้านบาท ส่วนรายการวันนี้ค่ะขอนำเสนอหุ้นบริษัท Xpring Capital จำกัดมหาชนหรือ XPG ที่ราคาหุ้นปรับตัวลดลงในช่วงเปิดตลาดก่อนจะพลิกกลับมาบวก หลังวันนี้ค่ะเป็นวันแรกที่หุ้นเพิ่มทุนของ XPG จำนวน ห้าพันเจ็ดร้อยสามสิบเอ็ด ล้านหุ้น สามแสนสี่หมื่นหนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด เข้าซื้อขายในตลาดหลักทรัพย์หลังเสนอขายแก่ผู้ถือหุ้นเดิม ก่อนหน้านี้ค่ะนายระเทียนศรีมงคลประธานกรรมการของบริษัท Xpring Capital จำกัดมหาชนหรือ XPG เปิดเผยว่าปีนี้นับเป็นความสำคัญแห่งการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ของ Xpring ทั้งการเปลี่ยนชื่อจากการเป็นบริษัท Xpring Capital จำกัดมหาชนและการได้รับความมั่นใจจากนักลงทุนจนสามารถเพิ่มทุนได้สูงสุดถึง เจ็ดพันหนึ่งร้อยสิบเอ็ด ล้านบาทภายในเวลาไม่นานรวมถึงการร่วมทุนจากพันธมิตรเช่นบริษัทแสนสิริจำกัดมหาชนเป็นต้น ใน Digital Financial Service ค่ะ ปัจจุบัน Xpring ประกอบด้วย ห้า กลุ่มธุรกิจการเงินที่พร้อมเติบโตอย่างแข็งแกร่งและยั่งยืนเพื่อร่วมสร้างโอกาสความเชื่อมั่นให้กับกลุ่มนักลงทุนทุกระดับได้แก่ธุรกิจหลักทรัพย์โดยบริษัทหลักทรัพย์กรุงไทยซิมิโก้จำกัดธุรกิจจัดการกองทุนโดยบริษัทหลักทรัพย์จัดการกองทุน Xpring จำกัดธุรกิจบริหารสินทรัพย์โดยบริษัทบริหารสินทรัพย์ Xpring เอ เอ็ม ซี จำกัดธุรกิจสินทรัพย์ดิจิทัลโดยบริษัท Xpring Digital จำกัดและธุรกิจจัดการเงินลงทุน การเพิ่มทุนค่ะทำให้ Xpring มีสถานะทางการเงินที่แข็งแกร่งมีสภาพคล่องทางการเงินสูงด้วยเงินทุนจากสัดส่วนผู้ถือหุ้นเดิม สามพันเก้าสิบสี่ ล้านบาทและสัดส่วนการเพิ่มทุนอีก เจ็ดพันหนึ่งร้อยสิบเอ็ด ล้านบาททำให้ Xpring ค่ะมีเงินทุนในมือกว่า หนึ่งหมื่น ล้านบาทที่จะทำมาให้พัฒนาธุรกิจใน สาม ด้านอาทิธุรกิจดิจิทัลมุ่งพัฒนาแพลตฟอร์มการลงทุนในรูปแบบดิจิทัลและสร้างระบบนิเวศทางธุรกิจสำหรับบริการด้านการเงิน สอง ธุรกิจปัจจุบัน ขยายธุรกิจหลักทรัพย์ และให้บริการโซลูชันทางการเงินแบบครบวงจรแก่ลูกค้า การสนับสนุนการลงทุนนอกตลาดหลักทรัพย์หรือ private equity การขยายธุรกิจบริการจัดการกองทุนและสินทรัพย์ด้อยคุณภาพ และการเพิ่มประสิทธิภาพการบริหารความเสี่ยง และความสามารถด้านเทคโนโลยี สาม ชำระคืนกู้เงินและใช้เป็นเงินทุนหมุนเวียน สำหรับผลประกอบการของ Xpring Capital ในช่วงครึ่งปีแรกของปี หกสี่ ก็ถือว่าน่าพอใจค่ะ โดยมีรายได้รวมส่วนแบ่งกำไรจากบริษัทร่วมทุนแล้ว หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด ล้านบาท สูงกว่ารายได้ร่วมส่วนแบ่งกำไรจากบริษัทร่วมทุนของทั้งปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่มีจำนวนรวม หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด ล้านบาท กำไรสุทธิอยู่ที่ หกสิบห้า ล้านบาท เพิ่มขึ้นจากช่วงเดียวกันของปีที่ผ่านมาถึง เจ็ดร้อยเก้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ซึ่งนับว่าเป็นสัญญาณบวกที่จะทำให้ความเชื่อมั่นว่าแผนรุกธุรกิจแข็งแกร่งในช่วงนี้จะทยอยส่งผลให้รายได้และกำไรของบริษัทปรับตัวเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง โดยคาดว่าจะมีรายได้เติบโตก้าวกระโดดในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ ในปีนี้ค่ะบริษัทได้วางแผนรุกธุรกิจครั้งใหญ่สู่การเป็น Digital Financial Service ผู้ให้บริการทางการเงินครบวงจรที่จะเปลี่ยนโลกธุรกิจทางการเงินเดิมๆสู่นวัตกรรมทางการเงินด้วยการต่อยอดความเชี่ยวชาญผนวกเข้ากับเทคโนโลยีดิจิทัลเชื่อมโยงโลกการเงินปัจจุบันและโลกบริการทางการเงินดิจิทัลอนาคตเข้าไว้ด้วยกันเพื่อให้ทุกคนมีโอกาสเข้าถึงโลกทางการเงินและการลงทุนได้สะดวกและง่ายดายด้วยเงินลงทุนที่เริ่มต้นไม่สูงรวมทั้งสามารถเปิดรับข้อมูลการลงทุนได้อย่างครอบคลุมโปร่งใสและน่าเชื่อถือซึ่งนับเป็นธุรกิจที่มีอัตราการเติบโตที่สูงในตลาดโลกค่ะ Xpring ค่ะยังมีแผนเปิดตัวธุรกิจนายหน้าและผู้ค้าสินทรัพย์ดิจิทัลซึ่งรวมถึงแพลตฟอร์มซื้อขายสินทรัพย์ดิจิทัลและการอนุญาตขอ Digital Asset Fund Manager ที่อยู่ระหว่างการดำเนินการและ Open Architecture License เพื่อเพิ่มทางเลือกผลิตภัณฑ์การลงทุนให้แก่ลูกค้าตลอดจนการหาโอกาสทางลงทุนในบริษัทเอกชนที่มีศักยภาพสูงเป็นต้น กลุ่มธุรกิจ Xpring ค่ะขอขอบคุณผู้ถือหุ้นและนักลงทุนที่ไว้วางใจและขอให้ความมั่นสัญญาว่าจะใช้ความรู้ความสามารถและประสบการณ์ที่ยาวนานในธุรกิจการเงินสามารถขับเคลื่อนธุรกิจได้อย่างเต็มที่ไม่หยุดยั้งสร้างโอกาสการลงทุนที่หลากหลายและเหมาะสมเพื่อสร้างผลตอบแทนและความพึงพอใจให้กับนักลงทุนที่สนใจทั้งรายเล็กรายใหญ่รวมทั้งกลุ่มเวลอาจจะส่งผลให้บริษัทสามารถบรรลุเป้าหมายสู่ผู้นำบริการทางการเงินครบวงจรทั้งโลกการเงินปัจจุบันและโลกการเงินดิจิทัลในที่สุดค่ะ เป็นการซื้อขายภาคเช้าวันนี้ราคาหุ้น XPG ปิดที่ สามจุดแปดสี่ บาท ไม่เปลี่ยนแปลง มูลค่าการซื้อขาย สามร้อยห้าสิบสามจุดหนึ่งหก ล้านบาท และนี่ก็คือหุ้นเด็ดร้อนที่เราฝากกันในวันนี้ หากคุณผู้ชมหรือนักลงทุนท่านใดต้องการติดตามข่าวสารเพิ่มเติม สามารถติดตามต่อได้ที่เว็บไซต์ hooninside ดอท คอม หรืออยากมาติดตามที่ Facebook Instagram Twitter Telegram Line Square รวมทั้งรับชมย้อนหลัง YouTube Channel ค่ะ สำหรับวันนี้รายการของร้อนหุ้นไซด์ก็หมดเวลาลงแล้ว กลับมาพบกันได้ใหม่ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลา สิบสี่นาฬิกา วันนี้ฉันขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ